สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่องมินตราการ์เด้นเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดินปลูกบอนสีนะครับซึ่งบอนสีของเรานั้นจะมีความสวยมีความอุดมสมบูรณ์ใบใหญ่แทงหน่อแทงหลอดนะครับสีสันสดใสได้ ซึ่งดินก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆในการจะส่งผลให้เขามีความสวยงามเช่นนั้น วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงดินปลูกกันเนาะ ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับก็คือส่วนผสมของดินที่เราจะมาทำดินปลูกสำหรับบอนสีนะครับโดยเราจะทำการหมักดินให้เขานะครับเป็นสูตรสำหรับปลูกบอนสีโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของดินที่จะเอามาทำดินหมักของเรานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับที่จะใช้ก็คือตรงนี้นะครับขาดไปไม่ได้เลยก็คือดินร่วนของเรานะครับดินบ้านของเราเนี่ยแหละครับอันนี้ผมไปเอามาจาก ที่สวนนะครับ ดินตามสวนตามใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยครับเอามาได้เลยส่วนต่อมานะครับฝั่งนี้จะเป็นใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูนี่ก็ไปกวาดมาสดๆเลยนะครับอยู่ใต้ต้นเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะมีกิ่งไม้มีใบไม้อย่างอื่นปนมาบ้างนะครับก็ บางส่วนเราก็จะมีการเลือกออกก่อนนะครับเพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราเนาะพวกกิ่งอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเกิดเชื้อราค่อนข้างสูง แล้วก็เลือกออกไปก่อนส่วนใบก้ามปูนั้นนะครับก็อย่างที่รู้กันเนาะในการ ใช้งานกับบอนสีเนี่ยไปปลูกบอนสีเนี่ยจะมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับเมื่อย่อยสลายแล้วก็คือพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างมากเลยแล้วก็เพิ่มความร่วนซุยให้กับดินนะครับต่อมานะครับฝั่งนี้จะเป็นใบมะขามนะครับเพื่อนๆขาดไม่ได้เลยสำหรับการปลูกบอนสีเนาะอย่างที่รู้ๆกันนะครับใบมะขามเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับมีความเป็นกรดแล้วเวลาเราไปผสมดินปลูกบอนสีก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นสีสวยสดนะครับผมหรือว่าจะปลูกต้นไม้อื่นๆนะครับที่ มีสีสันเนี่ยก็จะทำให้สีสันสวยสดใสนะครับเนี่ยครับ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งดังนั้นก็หลายๆคนก็นิยมเอามาปลูกเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในพระเอกของเราเหมือนกันนะครับเวลาเรามาปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับอย่างเงี้ยขาดไปไม่ได้ก็คือปุ๋ยคอกนะครับตัวนี้จะเป็นปุ๋ยมูลวัวเนาะที่เรานำมา แต่ว่ายังไม่ผ่านกระบวนการหมักใดๆนะครับตัวนี้ก็คือเพิ่งกวาดสดๆมาจากคอกวัวเลย ดังนั้นเราก็จะมาทำการหมักก่อนนะครับเพื่อนๆคือ ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยนะครับเวลาถ้าเกิดเรายังไม่หมักเนาะเกิดมาใช้งานเลยเนี่ย เขาจะมีผลนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยเกิดความร้อนนะครับมีอาการใบเหลืองใบ ซีดตายไปได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นก่อนที่จะใช้งานเราต้องหมักก่อนนะครับเพื่อนๆแต่ทั้งหมดนี้ก็คือ ถ้าเกิดกรณีที่เราจะมาใช้งานแต่ละอย่างใช่ไหมครับ เราต้องนำไปหมักแยกก่อนเนาะว่าใบมะขามก็ต้องเอาไปหมักต่างหาก ใบก้ามปูก็ต้องเอาไปหมักต่างหาก หรือว่าปุ๋ยมูลวัวนะครับ เราก็ไปหมักต่างหาก แล้วคราวนี้ อยากให้มีความสะดวกสบายขึ้นนะครับ ในการใช้งาน ผมก็เลยคิดว่าจะทำเป็นดินหมักไว้ปลูกเลยนะครับ ก็คือหมัก ทิ้งไว้แล้วถึงเวลาเราก็เอาดินเนี่ยมาปลูกได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาผสมส่วนผสมใดๆนะครับ เพื่อนๆ ก็คือครบจบในนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารวมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมผสมเลยเนาะตรงนี้ที่ใช้นะครับ ดินเนี่ยจะใช้2ส่วนนะครับเพื่อนๆส่วนใบก้ามปูใบมะขามใช้ส่วนเดียวนะครับ1ส่วนแล้วก็มูลวัวนะครับ มูลวัวเขาก็จะช่วยเรื่อง เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินนะครับ เพื่อนๆตัวเนี้ยเหมือน เขาจะมีพวกจุลินทรีย์ ที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับดินทำให้ดินเราอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วก็คงความชุ่มชื้นให้กับดินได้นานขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญเขาสามารถไปย่อยอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ คือเหมือนพวกใบก้ามปูอย่างเงี้ยเขาก็จะไปย่อยเพื่อที่ให้พืชสามารถนำไปใช้งาน ได้สะดวกขึ้นเนาะปกติมันต้องใช้พลังงานในการย่อยเยอะใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมีส่วนผสมพวกปุ๋ยมูลวัวอย่างเงี้ยเพิ่มเข้าไป เขาก็จะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น พืชเราก็ไม่ต้องทำงานหนักก็คือสามารถรับสารอาหารไปใช้งานได้ง่าย ๆ เลยนะครับเพื่อนๆนี่คือประโยชน์ของเขา ก็เราจะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันหมดเลยนะครับนี่ครับพวกกิ่งไม้นะครับ ก็จะพยายามเก็บออกนะครับ เพื่อนๆ พอดีที่ไปกวาดมาเนี่ย <laughs> มันมีต้นไม้หลายต้นอยู่ด้วยกัน แล้วคราวนี้ มันก็มีใบไม้มีอะไรต่างๆ ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเป็น อินทรีย์วัตถุด้วยกันเนี่ยแหละ เรามาหมักแล้วก็มันก็สามารถย่อยสลายไปด้วยกันได้นะครับ เพื่อนๆแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่เราได้ทำไว้เนาะก็ตอนนี้ก็มาใช้ประโยชน์กับดินหมักของเราได้นะครับ เพื่อนๆ คือผมจะมาผสมน้ำแล้วก็มารดเขานะครับ เพื่อช่วยในการย่อยสลาย ดินหมักย่อยสลายใบไม้ของเราให้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการย่นระยะเวลาได้เนาะโอเค เราจะผสมกับ น้ำในฝักบัวเลยนะครับ อันนี้เราก็จะมารดให้ทั่วนะครับโดยประมาณเนาะ ก็กะเอานะครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆก็คือสามารถ ใช้น้ำรดได้เลยนะครับอันนี้เขาก็จะมีการย่อยสลายของเขาอยู่ นะครับผม มาเลย ถ้าเกิดยังแห้งอยู่เราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับกะให้เขาชุ่มๆหน่อยนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไป บรรจุใส่ถุงไว้ หลังจากที่เรารวมส่วนผสมทั้งหมดนะครับเข้าด้วยกันแล้วเนาะเพื่อนๆเราก็จะมารวมไว้ในถุงพลาสติกใสนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงไว้สำหรับหมักของเราเนาะเป็นจุดพักนะครับของดินหมักของเรา ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรานำมาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ พร้อมสำหรับการหมักไว้แล้วนะครับเก็บไว้สำหรับใช้ประโยชน์ได้เลยเนาะอันนี้ใช้เวลานะครับประมาณ 1-2 เดือนนะครับเพื่อนๆก็คือ ส่วนผสมของเราเนี่ยจะมีการย่อยสลายข้างในนะครับก็ดินของเราก็จะพร้อมสามารถนำไปปลูกบอนสีได้เลยนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยว ขออนุญาตมัดปากถุงก่อนนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดินปลูกสำหรับบอนสีหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับที่เน้นสีสันของเรานะครับก็เป็นสูตรง่ายๆเนาะเพื่อนๆสามารถทำใช้เองที่บ้านได้เลยนะครับซึ่งปกติเราก็จะใช้วัสดุพวกนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เราจะเอามาอำนวยความสะดวกนะครับให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นหมักไว้ประมาณเดือน2เดือนเราก็นำดินนี้มาปลูกได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมาผสมส่วนผสมอื่นอีกนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับบอนสีของเราก็จะมีความสวยงามนะครับด้วยสูตรดิน หมักของเราเนาะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ